คุณน้ำผึ้งต้องมนต์เสน่ห์การเดินทางสู่ดินแดนมหัศจรรย์สามพันโบกจังหวัดอุบลราชธานีที่นี่คือการผจญภัยที่รอคอย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางสุดพิเศษกับทริป Unseen ที่จะทำให้คุณต้องร้องว้าว ไปกับคุณน้ำผึ้งและดรณฐภากิติยากรที่กลับมาเยือนสามพันโบกอีกครั้ง เริ่มต้นการเดินทางในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา เตรียมตัวให้พร้อมกับการล่องเรือชมความงามของสามพันโบก จุดแรกที่คุณน้ำผึ้งจะพาไปคือหาดหงส์พิกัดลับสุด unseen ที่ซ่อนความงามของสันทรายสีทองละเอียดกว้างสุดลูกหูลูกตาริมฝั่งโขง ลองนึกภาพตามสิคะทรายสีทองอร่ามทอดยาวสุดสายตาสวรรค์บนดินชัดๆ จากนั้นไปต่อกันที่หาดหินสีประกายแสงที่จะทำให้คุณต้องตะลึง ลานหินที่สวยงามแปลกตาที่จะเปลี่ยนสีสันไปตามแสงแดด ในแต่ละช่วงเวลาเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งจริงๆค่ะ และแล้วไฮไลท์ของทริปนี้ก็มาถึง สามพันโบก Unseen Thailand แกรนด์แคนยอนเมืองไทย ที่นี่คือความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาโบกทุกโบกหลุมหินทุกหลุมเกิดจากการกัดเซาะของน้ำเป็นเวลาหลายล้านปีน่าทึ่งใช่ไหมล่ะคะ แต่การมาเที่ยวสามพันโบกให้ได้อรรถรสต้องมาให้ถูกที่ถูกเวลา ช่วงเย็นๆต้องไม่พลาดไปชมความงามของสะพานดาว หัวใจคู่โบกหัวใจคู่ สมรกต มิกกี้เมาส์ ขอนไม้ และหัวสุนัขแต่ละจุดมีความงามที่แตกต่างกันไป เตรียมกล้องให้พร้อมแล้วไปเก็บภาพความประทับใจกันเลย แล้วคุณล่ะคะ พร้อมที่จะไปสัมผัสความงามของสามพันโบกกับคุณน้ำผึ้งหรือยัง คุณคิดว่าจุดไหนของสามพันโบกที่สวยที่สุด มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ